ระบบการเทรดแบบ KZM สามารถเอามาทำเป็น EA ได้หรือไม่นะครับ ก็มีหลายท่านทักทายกันเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับ ว่าอยากให้ช่วยสอนในการเขียน EA ด้วยระบบ KZM นะครับ ซึ่ง Original ระบบเทรดแบบนี้เนี่ยเป็นของพี่ต้านนะครับ ซึ่งก็สามารถไปหาข้อมูลดูรายละเอียดกันใน YouTube ได้เลยนะครับ เป็นระบบที่โด่งดังมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นระบบที่บอกว่าไม่มีวันล้างพอร์ต แล้วก็ไม่มีวันที่จะขาดทุนนะครับ แต่ว่าการเขียนเป็น EA นั้นใน Fxdreema สามารถเขียนออกมารูปแบบไหนอย่างไรดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ ระบบเทรดแบบ KZM นั้นนะครับ โดยคอนเซปต์คร่าวๆนะ จริงๆในรายละเอียดเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ก็ไปตามหาดูได้นะครับ ก็คือเทรด by พี่ต้านนะครับ ระบบ KZM นะครับ ซึ่งก็เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขออนุญาตให้เครดิตนะครับ ใครที่สนใจจะไปเรียนรู้ไปศึกษาแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็ไป search ใน YouTube หรือ search ใน Google ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอา main concept นะครับ หรือไอเดียหลักๆที่จะมาทำเป็น EA นะครับ ว่าผมใช้ไอเดียแบบไหนในการที่จะมาทำเป็น EA นะครับ เพราะระบบ KZM นี้นะครับ ก็จะเปิดออเดอร์ฝั่ง buy อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเปิดฝั่ง buy อย่างเดียวเท่านั้น ก็เหมือนกับการลงทุนทั่วๆไปนะครับ ถ้าราคาตกลงมาเราก็มีการซื้อกลับเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็คือมีวิธีการลงทุนแบบนี้นะครับ เรียบง่าย buy อย่างเดียวไม่มี sell นะครับ โดยระบบนี้นะครับจะเริ่มจากการตีตารางราคาก่อนแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะไม่ดู indicator อะไรเป็นพิเศษนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะตีตารางทั้งหมดเนี่ยเป็น grid แบบนี้นะครับ ในเทคนิคนี้นะครับผมจะใช้ grid ละพันจุดละกันนะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้ามันเข้าออเดอร์นะครับในจุดที่เป็นสีส้มนี้นะครับอ่าถ้ามันเข้าออเดอร์ในจุดนี้ หากราคามันลงมานะครับ หนึ่งพัน จุดนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy อีกหนึ่งไม้นะครับ หรือมีการลงมาอีกนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy อีกหนึ่งไม้เป็นในรูปแบบ grid order นั่นเองนะครับ แล้วถ้ามันมีการดีดกลับขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการ ที พี นะครับที่บริเวณนี้นะครับ แล้วเมื่อมันมีการ ที พี แล้วนะครับ มันก็จะมีการทำการ buy เข้าไปอีกนะครับ และเมื่อถึง ที พี ต่อไปนะครับ ก็จะ ที พี แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือมันมีการกลับลงมาที่เดิมนะครับ เราก็จะทำการ buy ลงไปนะครับแบบนี้อีกเป็นต้นนะครับ ขึ้นมาก็ ที พี เหมือนเดิมนะ รูปแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพียงแต่ว่าลงมาแล้ว buy ลงมาแล้ว buy นะครับ ลงมาแล้วก็ buy ต่อ ลงมาแล้วก็ buy ต่อแน่นอนนะครับ ว่าเทคนิคนี้นะครับ มันจะมีดอดาวเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็คุณก็ต้องเสี่ยงในการถูกลากนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้จะไม่มี stop loss นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ buy ตามกรอบราคา แล้วก็ take profit ตามกรอบราคาที่เรากำหนดเอาไว้ ใครที่เทรดสั้นก็กำหนดระยะสั้นๆ ส่วนใครที่คิดว่าจะลงทุนระยะยาวนะครับ ก็คือสามารถจะเทรดในกรอบระยะยาวๆได้ ซึ่งคุณสามารถที่จะปรับ grid order นะครับ ให้เป็น หนึ่งพัน จุด สองพัน จุด สามพัน จุด ห้าสิบ จุด สิบ จุด ก็แล้วแต่คุณจะเอาไปลงทุนนะครับ แต่ว่าผมก็จะสอน main concept หรือ main idea เท่านั้นเองนะครับ ว่าเราจะสามารถดีไซน์ให้มันออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ Money Management ของเราแล้วล่ะนะครับ ว่าเราจะทำการ Money Management อย่างไร ให้สามารถจะลงทุนได้หลอตที่ยั่งยืนนะครับ ข้อ หนึ่ง ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับในการ profit แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการโตของคุณเนี่ย คุณอาจจะวางไว้แค่สัก สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็พอ นี่คือการลงทุนหลักๆนะครับ อันนี้จะเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนเลย แต่ถ้าคุณจะอยากได้ ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่าคุณมีโอกาสพอร์ตแตกสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เอาแค่ สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็พอนะ ต่อปีนะครับ ไม่ใช่ต่อเดือน เพราะฉะนั้นระบบ เค แซด เอ็ม นี้นะครับ ก็จะเป็นระบบที่ดีสำหรับการลงทุนในระยะยาวๆ แล้วก็ยั่งยืนนะครับ ให้โต สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แม็กซิมัม เลยไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับ โอเค เราอธิบายคร่าวๆตามนี้แล้วนะครับ เราไปลองเขียน EA กันดูนะครับ ว่าใน Fxdreema นี้เราจะเขียนเป็น EA อย่างไรนะครับ เรามาที่ Fxdreema นะครับ ผมเขียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเริ่มมาเขียนใหม่เลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นลองทำตามดูนะครับ จะได้ทำตามกันได้นะ ผมเริ่มต้นจากการที่ไป new project นะครับ แล้วผมก็อาจจะเขียนว่า เค แซด เอ็ม test นะครับ ศูนย์สอง นะ แบบนี้ผมก็ create ไปเลยนะครับ create เป็น เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ condition แรกนะครับ ผมก็จะเอาเข้ามาเลย โดย condition แรกนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาตใช้เครื่องมือสักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือเพียงแค่ให้มันออก start ในการเข้า order เท่านั้นเองนะครับ โดยผมก็จะเลือกเครื่องมือแรกนะครับ ให้เป็น Awesome Oscillator นะครับ Awesome Oscillator นี้นะครับ ก็จะมีแค่ สอง โซนนะครับ ก็จะมีโซน buy กับโซน sell เท่านั้นเอง ถ้าใครที่เคยใช้ก็คงจะนึกภาพออก แต่ถ้าใครไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเอ่อตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ Awesome Oscillator นะครับ ก็เลือกเป็น below นะครับ below อะไรก็คือเลือกเป็น below volume นะครับ แล้วก็เลือกเป็น below volume ศูนย์นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า more setting นะครับ ที่คำว่า more setting เลือก time frame เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของผมนะ ใครจะเลือก time frame แข็งแรงกว่านี้ก็ได้ โดยคอนเซปต์ของ Awesome Oscillator นะครับ ถ้าคุณมาดูที่ indicator ใน เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Awesome Oscillator นะครับ คุณลากเข้ามาแล้วคุณก็ไป add ปกติแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ color green กับ red นะครับ แล้วก็ level เนี่ย คุณก็ไป add level ศูนย์เข้ามานะครับ แล้วคุณก็กดโอเค คุณก็จะเห็นว่าถ้าใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้า Awesome Oscillator นะครับ อยู่ต่ำกว่า ศูนย์ นะครับ มันก็จะทำการเปิด order buy นะครับ ถ้ามันอยู่มากกว่า ศูนย์ นะครับ ผมก็จะทำการเปิด order sell แต่เนื่องจากว่าอันนี้เราไม่ sell นะครับ เราจะทำการ buy อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งเทียนหรือราคานะครับ มาอยู่ต่ำกว่า Awesome Oscillator นะครับ ผมก็จะทำการ buy เข้าไป แล้วก็จะ buy เข้าไปในแบบ grid ซึ่งจะใช้เทคนิค เค แซด เอ็ม เข้ามาเป็น main ในการที่จะออกแบบ EA ตัวนี้นะครับ โอเค เครื่องมือแรกนะครับ แล้วเป็นเครื่องมือเดียวที่ใช้ด้วยนะฮะ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับก็มาที่ Fxdreema นะครับ ผมก็ rename มาสักเล็กน้อยนะครับ โดยคลิกขวาแล้วก็กดคำว่า เอ โอ เข้าไปนะครับ แล้วก็ done นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปตั้งค่าตามนี้นะครับ Awesome Oscillator Time Frame เป็น หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ต่ำกว่า Volume ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดอัปเดต หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปเอา Check trade นะครับ แล้วก็ไปเอาคำว่า no trade nearby นะครับ no trade nearby นี้จะเป็นตัวที่กำหนด grid นะครับของออเดอร์ของเรานะครับ ผมก็จะไปตั้ง grid นะครับให้เป็น หนึ่งร้อย pip นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดต แล้วก็เชื่อมเส้นเข้าหากัน หลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่า once per bar นะครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปออเดอร์ที่คำว่า buy now นะครับ แล้วก็ไปเชื่อมที่ buy now นี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วเราก็มาตั้ง lot size นะครับว่า buy now ของเรานั้นเราจะ buy now lot size เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะให้มันเข้าออเดอร์แล้วเมื่อมันราคามันลงมาจากจุดที่เราเข้าออเดอร์อีกนะครับ ก็ให้มันเข้าออเดอร์ให้เราอีกนะครับ เป็นคล้ายๆ martingale หรือคล้ายๆแบบ grid นั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปเลือกฟังก์ชันของ Money Management ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Martingale Parallel นะครับ ที่ Martingale Parallel นี้นะครับ มันก็จะเข้าเป็น Martingale นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะครับ มันก็จะเข้าออเดอร์ สมมุติว่าคุณเข้าออเดอร์แรกนะครับที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อมาออเดอร์ที่สองนะครับ มันก็จะเข้าเป็น ศูนย์จุดสอง ออเดอร์ที่ สาม ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ออเดอร์ที่ สี่ ก็เป็น ศูนย์จุดแปด อะไรทำนองนี้นะครับ มันก็จะคูณ สอง เท่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในที่นี้คุณก็สามารถที่จะไปตั้ง max lot size ตรงนี้ได้นะครับว่า max lot size หรือ volume upper limit ตรงนี้เนี่ย คุณจะให้ lot size สูงสุดของคุณเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินของคุณที่มีนะฮะ ถ้าใครที่รันในบัญชีที่เป็นบัญชี standard นะครับ คุณก็อาจจะตั้งไว้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้ว max lot size ของคุณก็อาจจะตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณนะ อันนี้ไปลองบริหารกันดู แต่ว่าในที่นี้นะ ผมจะลองตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ ผมก็จะเอา demo จำลองว่าสมมุติว่าผมมี หนึ่งแสน เซนนะ หรือว่า หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย หนึ่งแสน เซนหรือ หนึ่งพัน เหรียญก็ประมาณ สามหมื่น บาทใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเข้าไปในบัญชี macro หรือบัญชีเซนก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือผมส่วนใหญ่แล้วนะ ผมก็จะตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ max lot size เนี่ยผมก็จะตั้งเป็น หนึ่ง เอาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนคู่เงินที่ผมใช้รันนะ เดี๋ยวผมก็จะใช้คู่ อี ยู ยู เอส ดี นะครับ ซึ่ง spread ค่อนข้างต่ำ แล้วก็มีความผันผวนค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คู่ที่มันนิ่งๆนะครับ เป็นระยะ sideway เนี่ยก็จะมีผลดีกับเรานะ เพราะฉะนั้น stop loss นะครับ เงื่อนไขของ เค แซด เอ็ม ก็คือไม่มี stop loss นะครับ ก็คือเอา no stop loss ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ take profit นะครับ ก็จะไปเลือกเป็น หนึ่งพัน pip นะครับอ่าหนึ่งร้อย pip นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน จุดนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดอัปเดต ก็ simple นะครับ ก็เอาเท่านี้เลยสำหรับระบบ เค แซด เอ็ม นะครับ ทีนี้ในกรณีที่มันทำการ take profit ไปแล้ว แล้วเราอยากจะให้มันเข้าออเดอร์ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ก็มีคำสั่งหนึ่งนะครับที่เขียนเอาไว้ก็ได้นะครับ ก็คือเขียนป้องกันเอาไว้นั่นแหละ เผื่อว่ามัน take profit แล้วเนี่ยมันจะไม่เข้าออเดอร์ให้เราต่อ เรากลัวว่ามันจะมีช่วงที่ ตัว Awesome Oscillator เนี่ยกลับทางขึ้นไปอยู่ทางด้านบน ซึ่งบางทีเนี่ยเงื่อนไขของมันเนี่ยมันจะไม่เข้าออเดอร์ให้กับเรา ถ้าเราอยากที่จะให้มันเข้าออเดอร์แบบต่อเนื่องไปเลยนะ โดยที่เราไม่อยากรอนะครับ เราก็ให้มันเข้าออเดอร์ได้ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องวางเงื่อนไขให้มันเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ โดยผมก็จะวางเงื่อนไขเป็น if trade นะครับ ผมก็จะวาง if trade เข้าไป หลังจากที่เอา if trade เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะไปเอา loop trade เข้ามานะครับ loop trade นี้ผมจะไปเลือกคำสั่งหนึ่งชื่อ check เอ่อ take profit นะครับ check take profit นี้นะครับ มันหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับ ไอ้เจ้าเงื่อนไขแรกของเราเนี่ยมัน take profit ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมัน take profit เท่าไหร่ฮะ เราตั้งไว้ที่ประมาณ ร้อย pip ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ตั้งที่ตรงกันนะครับ ถ้าในกรณีที่มัน take profit แล้ว ร้อย pip เราก็ตั้งไว้ ร้อย pip แบบนี้นะครับ พอเรา take profit ที่ ร้อย pip นะครับ มันจะเปิดไม้ต่อเนื่องให้เราเลยนะครับ เราเชื่อม if trade เข้ามาที่ check profit นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือก buy now นะครับ หรือ copy ตัวนี้เข้ามาเลยก็ได้นะครับ copy buy now แล้วก็มา paste ใส่ตรงนี้นะครับ วางเข้าไปแล้วก็เชื่อมกันอ้ออย่าลืมนะครับ เอา once per bar เข้ามาด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเข้าออเดอร์ถี่เกินไปให้กับเรานะครับ มันก็จะอยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับ หมายความว่าพอมันเข้า order buy แล้วมัน take profit order buy แล้วนะครับ มันก็จะเปิดไม้ให้เราต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้น run E A เนี่ย มันก็แค่หา Awesome Oscillator เท่านั้นเองนะครับว่า Awesome Oscillator order แรกที่เราจะเข้าเนี่ย มันอยู่ต่ำกว่า level ศูนย์หรือยัง ถ้ามันอยู่ต่ำกว่าแล้วนะครับ มันก็จะเข้าออเดอร์ให้เราต่อเนื่อง พอมันได้เข้าออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์แล้วนะครับ มันก็จะทำการเข้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยก็ปล่อยให้มัน run ยาวไปได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้เงื่อนไขอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการ Export ออกไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองทำ backtest กันดูนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็กลับมาที่ backtest นะครับที่ผมจะทำการ backtest นะ ผมก็จะ backtest ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เดือน หนึ่ง แล้วก็เป็นพอร์ตเอ่อ E U U S นะครับ แล้วผมก็จะรันใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ทีนี้พอเราจะรันใน time frame นี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับทำงานตามเงื่อนไขที่เราได้วางหรือที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะครับ โอเค ผมกด start เลยนะฮะ ปิด grid มาซะหน่อย กด start ไปแล้วนะครับ มันก็จะทำการหาเงื่อนไข โอเค เข้าออเดอร์เราแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงหนึ่งร้อย pip นะครับ นั่นก็คือ พัน จุดนั่นเอง มันก็จะเข้าออเดอร์ให้กับเรานะครับ พอมันเข้าออเดอร์แล้วนะครับ มันก็จะทำการ take profit นะครับที่พันจุดเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือจะ take profit ให้กับเรา แล้วถ้ามันหล่นลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ราคามันตกลงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเข้าออเดอร์ให้เราเรื่อยๆนั่นเอง วิธีการเข้าออเดอร์นะครับ มันก็จะเข้าแบบ martingale นั่นเองนะครับ มันก็คือจะเข้าเป็น สอง เท่าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เวลาที่มัน take profit แล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการเข้าออเดอร์ให้เราอีกทันทีนะครับ พอมันเข้าออเดอร์แล้วเนี่ย เราก็รอ มีหน้าที่แค่รอเท่านั้น มันก็จะทำกำไรให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟนะฮะ กราฟมันก็จะมีการยกหัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยถ้าใครที่ management ดีๆนะ อย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เทคนิคนี้จะไม่มีวันล้างพอร์ตนะครับ แล้วก็ไม่มีวันที่จะขาดทุนนะครับ คุณสามารถที่จะลงทุนในระยะยาวๆได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณตั้ง lot size แล้วก็ Money Management ดีๆนะครับ คุณจะไม่มีวันล้างพอร์ตเลย อันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้านด้วยนะครับ ที่ทำเทคนิคนี้ขึ้นมาให้เราได้ศึกษากัน แล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยได้ลองลงทุนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามาเขียน EA แล้วนะครับ โตช้าแต่โตแน่ๆนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ไม่เหมาะกับสายโลภนะครับ เพราะว่ามัน run เรื่อยๆมันอาจจะได้กำไรต่อวันน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูที่ result เนี่ย result มันก็จะได้แค่แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะ ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีเซนมันก็จะได้ทีละ สอง เหรียญทีละ หนึ่ง เหรียญอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับการลงทุนในตลาดทุนทั่วๆไป หรือในตลาดหลักทรัพย์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะโตได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่อันนี้ก็เป็นการลงทุนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นการลงทุนที่เป็นทางเลือกที่คุณสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้นะครับไปลองเขียนไปลองทำดูได้นะครับ แต่ว่าสังเกตดูอะไรไหมฮะ result ที่ปิดไปสักครู่นี้นะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นมาประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญก็ประมาณ เจ็ด เหรียญนะครับ เพราะว่าถ้า martingale เนี่ยมันไล่ไปจนถึง ล็อตหนึ่งนะครับหรือ max lot ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง ใช่ไหมออพอมันล็อตหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำการเข้าออเดอร์ให้กับเราไม้ใหญ่เนาะแล้วเราก็จะได้กำไรที่เยอะขึ้นนะครับอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูทรงกราฟนะครับมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อผมทำการ back test ไปแล้ว สาม ปีนะครับจากปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวผล back test เนี่ยไปดูกัน ผล back test เนี่ยแน่นอนนะครับมันก็จะมีดอดาวอยู่บ้างนะครับซึ่งดอดาวเนี่ยมันก็ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราเปิดไม้ใหญ่เนี่ยประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูแล้วกันอ่ะผมซูมเข้าไปให้ดู อ่าเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูนะครับสำหรับ back test นะทีนี้เราไปดูกันมันก็จะมีบ้างนะครับที่เปิดไม้ที่เป็นหลอตหนึ่งนะตามหลอตที่เราตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็กำไรประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย เซนก็ประมาณ สิบ เหรียญนะครับประมาณ เก้า เหรียญ สิบ เหรียญเนี่ยมันก็จะ ทำกำไรให้เราไปเรื่อยๆนะครับก็มีบ้างนะครับช่วงเวลาที่มัน take profit แบบเป็นลบนะอันนี้ผมต้องไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับว่ามันทำไมถึงเป็นลบนะเพราะว่าอันนี้ผมลองเขียนคร่าวๆดูแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นบวกนะเดี๋ยวเรามาดูที่ profit กัน profit ตอนนี้เนี่ยรันสามปีเนี่ยมันได้ผลกำไรประมาณ หกพัน เอ่อประมาณ หกหมื่น หกหมื่น เซนนะครับก็ประมาณหกร้อยเหรียญนั่นเองนะครับสมมุติว่าคุณลงทุนไป หนึ่งพัน เหรียญนะครับแล้วคุณได้กำไรกลับมาหกร้อยเหรียญนะครับซึ่งมันก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับเมื่อหารสามปีแล้วเนี่ยมันก็จะตกปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือกำไรที่มันเป็นไปได้แล้วก็เป็นกำไรที่ มันไม่เสี่ยงกับเงินต้นนะครับ เพราะว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการที่เรานั้นต้องรักษาเงินทุนแล้วก็เงินต้นเอาไว้ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีในการลงทุนระยะยาวนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตให้คุณทุกๆสัปดาห์เลยนะครับสำหรับ เจไดMoney ส่วนใครที่ต้องการจะลงเรียนในคอร์ส Fxdreema ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ โดยการที่สแกน คิว อาร์ Code ขอรายละเอียดมาได้เลยนะครับ มาสร้างนวัตกรรมทางการเงินแล้วทำกำไรในตลาดโลกไปกับ เจไดMoney คลิปนี้ไปแล้วขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ